เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Delta Force วันนี้เราไม่ได้มาแนะนำอะไรครับ วันนี้เรามาทำคลิปที่ว่าคอมเมื่อ 10 ปีที่แล้ว มันจะยังสามารถเล่น Delta Force ได้หรือเปล่า ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ 5 ปีนะผมได้ทำคลิปที่ว่าคอมเมื่อ 4 ปีที่แล้วสามารถเล่น Genshin Impact ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ทางซ้ายมือนะครับ ปิ้งก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามา test กันในเกม Delta Force ดีกว่าเมื่อว่าคอมผมเนี่ยเมื่อ 5 ปีที่แล้วเล่นได้หรือเปล่านะครับโอเคก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วเราตัดเข้าเนื้อหากันเลย โอเค ตัดเข้าเนื้อหานะครับ ก็คือว่านะครับคอมเมื่อ 5 ปีที่แล้วผมจะสเปคเท่านี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมได้ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับ CPU นะครับเป็นตัว i7 6700K นะครับเปลี่ยนจาก i5 4460มาเป็น i7 แล้วก็เปลี่ยนบอร์ดด้วย เพราะไม่งั้นบอร์ด Gen 4 มันใส่กับ Gen 6 ไม่ได้ แล้วก็แรมมาเพิ่มเป็นจากตอนนั้น8 กิกมั้ง8 กิกเพิ่มเป็น 16 กิกนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ก็เลยต้องหาแรมใหม่ด้วย ส่วนการ์ดจอตอนนั้นเป็น 750 Ti ใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 1060 3 กิกนะครับ GTX ก็ค่อนข้างเปลี่ยนมาเยอะ ก็ในงบประมาณที่ไม่เกินหมื่นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเล่น Delta Force ได้หรือเปล่า ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลก็ทั่วไปครับ SSD ประมาณ 250อะไรไว้รัน Windows แล้วก็ Delta Force นี่ผมติดตั้งไว้ในฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าติดตั้งไว้ใน SSD อาจจะเล่นได้ลื่นมากกว่านี้นะครับ แต่นี่ผมติดตั้งไว้ในฮาร์ดดิสก์เพราะว่าหนึ่งคือพื้นที่มันค่อนข้างกินเยอะ โอเค อันนี้ก็อยู่ในที่ซ้อมยิงนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าไปเล่นในโหมด Warfare มันจะเป็นยังไง เราก็เลย มา test อันนี้ก่อนดูว่ามันได้หรือเปล่า ดูจากภาพที่ผม ดูคร่าวๆนะ ก็ไม่ได้แย่ โอเค setting นะครับผมจะดูที่กราฟิกเลย คือผมจะปรับเป็น full screen แล้วก็ resolution นี่ผมเลือกเป็นประมาณ 1,300 ครับ เอาที่เล่นไหวสาเหตุที่ไม่เลือกให้มันสูงสุด เพราะว่ามันจะกินการ์ดจอค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยผมเล่นไหวประมาณเนี้ย ผมเล่นไหวประมาณนี้ ประมาณ1,000 1,300 หรือใครจะปรับ 1,900 Full HD ไปเลยก็ได้นะก็อันนี้ก็ไม่ผิดครับ แต่นี้ผมถนัดเล่นภาพแบบนี้ไปแล้วอ่ะ ก็โอเคก็ปรับเป็นอย่างนี้ แล้วก็ทั่วไปครับ refresh rate ความสว่างนู่นนั่นนี่ ส่วน preset เอ้ย <laughs> preset นะครับผมจริงๆ ก็ปรับเป็น low ครับ off low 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 off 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 หมดเลย ก็ setting ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่ามันจะสามารถเล่นได้หรือเปล่า <laughs> มี frame rate อยู่ที่ 75 นะครับ ไม่ต่ำไปกว่านี้ เอาละเราจะวิ่งนี่อยู่ในเกมไปแล้วนะครับด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นเฮโอเค ยังได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็มีคนอยู่บนนี้ โอ้คิดใครเขาเล่นระยะนี้กัน ไม่มีหรอกพี่ผมเองอุ้ยเกือบแล้วเพื่อน โทษครับ โทษโทษโทษ เฮ้ยไอ้เชี่ยผมลืมผมปรับเป็นโพนนี่หว่า แล้วมันจะกระโดดด้วยทุกคน ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเป็นหมอที่ดีต้องชุบด้วยครับ โดนถ้าเอาเป็นว่าเล่นนะผมว่าเล่นได้อยู่ โอ้วิ่งขนาดวิ่งใส่หมอกมาแล้วนะ เฮ้ยมีคนช่วยสวยเพื่อน thank you โอ้ยตกโพนอยู่นั่นแหละ โอ้โหมีคนเห็นผมพอดีโอ้ยผมฆ่าไป4ที่เหลือฆ่าไป23 What the fuck โคตรเยอะ เอาละไปละ ตาย นี่ครับด่านนี้เป็นตัว test ที่ดีผมว่าเพราะว่า1 map ใหญ่ map กว้างมาก โอเคผมมองว่าถ้าเอามาเซตนี้ถ้าเอามาเล่นนะครับปรับ frame rate เพิ่มอีกนิดก็น่าจะได้อยู่ เฮ้ยผมเล่นข้างนอกดีกว่า เล่นข้างนอกดีกว่า
Artillery barrage ready.
โอ้โหทำไมคุณไม่หมอบทำไมคุณไม่หมอบครับ ไหลเพื่อน โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะเกินเอื้อ
Guided missiles launched. Roger that. Artillery barrage incoming. Victory in sight. They can't hold much longer. Copy. Vehicle dropped to designated location. All units, provide coordinates to guide missiles to the spire. We need to take it down. Copy. Vehicle dropped to designated location.
โอ้ยมันวางที่เกิดไปแล้วเพื่อนวางทำไมอ่ะ เพื่อนก็จบกันไปนะครับสำหรับ 1 เกมในการ test SpecCom นะครับสำหรับเกม Delta Force กับ SpecCom i7 6700K กับ GTX 1060 3 GB นะครับสำหรับผมนะก็ระดับหนึ่งครับ สามารถเล่นเกมอย่าง Delta Force ได้ก็โอเคแล้ว เกมมันใช้ render ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ